กินง่าย
มีรสชาติผักไหม
ไม่มีเลย
มีกลิ่นผักไหม
ไม่มี
ใครที่แบบว่าไม่ชอบกินผัก เวลาเราไปกินพวกอาหารพวกบุฟเฟ่ต์พวกอะไรเงี้ยเราไม่กินผักหรอกแม่งเปลืองเนื้อที่ในกระเพาะแต่ว่ามันก็ต้องกินนะ
อืม ถูกต้อง
ไม่งั้นเราจะขับถ่ายไม่ดี บางคนที่ไม่ชอบกินผงผักเพราะว่ามันเหม็นเขียว ตัวนี้ผมเป็นผงผัก8ชนิดผสมกับโปรไบโอติกนะผม อันนี้ไม่ใช่แบบว่ากินแล้วขี้แตกเลยนะมันจะช่วยแบบปรับสมดุลลำไส้
อ๋อ
กินตอนไหนก็ได้ กินครั้งละ1ซองครับผม1ซองแบบนี้นะผมเท่ากับใยอาหาร 10,000 มิลลิกรัมนะครับผม
อู
หรือว่าเทียบเท่ากับการกินผักสลัด 2ชามใหญ่ๆ
้
คือใครที่แบบว่าไม่ชอบกินผักเพราะว่ามันเหม็นเขียวหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็สามารถกินได้
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่กับน้ำเย็นอ่ะมันอาจจะแบบติดอย่างงี้นิดนึงนะแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะปกติอ่ะเราจะเอาไปเขย่า
โอเค อืม
ถ้าเขย่าแบบ shake shake อะกินกับพวกเวย์โปรตีนก็ได้ใส่กับพวกไซรัปก็ได้ มันจะละลายเว้ย
กินง่าย
มีรสชาติผักไหม
ไม่มีเลย
มีกลิ่นผักไหม
ไม่มีจืด
เออ ก็คือมันเอาไปใส่กับพวกไซรัปใส่กับพวกอะไรอย่างงี้ได้มา
ๆมันแอบ มีกลิ่นแอปเปิล
แอปเปิลแบบว่าแอปเปิลเขียวจางๆ
แล้วก็เป็นแบบแอปเปิลเขียวแบบจางๆกินง่ายไม่ยากเลยกินง่ายมาก
มันมีแบบกระปุกด้วยนะ แบบกระปุกก็จะกินได้เยอะหน่อย 26 ครั้งนะผม ส่วนแบบนี้จะเป็นแบบว่ากล่องหนึ่งจะประมาณ 10 ซอง อ่ะ สั่งซื้อกดในตะกร้าได้เลยนะครับ